ขอบคุณก่อนนอน โชคลาภมหาศาล เสริมสุขสิริมงคล ฉันรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งที่ความมั่งคั่งเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันเปิดรับกระแสแห่งความร่ำรวยจากทุกทิศทาง ฉันขอขอบคุณที่ฉันคือผู้รับที่ดีและผู้ให้ที่ใจกว้าง และฉันเข้าใจว่ายิ่งฉันให้มากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินทองไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างต่อเนื่อง ดุจสายน้ำแห่งความมั่งคั่ง ขอบคุณที่ฉันคือศูนย์กลางแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับพลังในการเสกเงินเข้าบัญชี ด้วยความรู้สึกขอบคุณและปิติยินดี ขอบคุณที่ความมั่งคั่งของฉันมั่นคงและยั่งยืน เพราะฉันเข้าใจกฎแห่งการให้และการรับอย่างถ่องแท้ ฉันได้รับความสำเร็จแล้ว วันนี้ฉันใช้ชีวิตอย่างผู้รับที่ดีและผู้ให้ที่ใจกว้าง และความมั่งคั่งอยู่กับฉันตลอดไป